สวัสดีครับอยู่กับช่องชายหล่าครับผม คลิปนี้พามาชม เจ้า แคท สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ ครับผม เครื่องกี่แรงลูกพี่ เครื่องกี่แรงครับ <laughs> อ๋อ นี่เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับตัวนี้ เป็นตัว เครื่องรถออปชั่นบ่ก่อน โดย คร่าวๆนะครับ ใส่ปุงกีสับปาล์มนะครับผม มาชมขุมพลังเจ้าแคทนะครับ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับตัวนี้ครับผม แค่สกิดนะครับ ต้นหน่อยคือว่าครับผม ก็ เร็วใช้ได้ครับผม หนึ่งชั่วโมงก็อยู่ประมาณ สิบห้าต้นนะครับขั้นต่ำครับผม เพราะว่าต้นเล็กครับ ก็จะปลูกปาล์ม ปาล์มเป็นคู่นะครับแบบนี้นะครับ ทดแทนนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ยี่สิบตันนะครับ ยี่สิบตันกว่าๆนะครับผม ผมด้านข้างกันครับ ต้นหนึ่งแป๊บเดียวครับผม สับแล้วก็กวาดไปด้วยนะครับถอนรากถอนโคนไปเลยนะครับผม นี่ครับนี่จะเป็นรอยขุดรากขึ้นมานะครับ เจ้าแคท เทอร์พิล่าครับ ก็ ไม่แน่ใจเรื่องสเปคเท่าไหร่นะครับผม รู้แต่ว่าสี่สูบเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ โอ้ครับการสับ control นะครับขึ้นลงขึ้นลงนะครับผม คนขับก็ต้องชำนาญนะครับในการขับนะครับผม เพราะว่าต้องใช้ความเร็วนะครับ ใช้วิถีแบบ ไม่เหมือนกับตักดินนะครับตักดินแล้วก็ช้าๆก็ได้ครับแต่ว่า สับปาล์มนี่ต้องใช้ความเร็วนะครับผม โอ้สับเร็วเลย แป๊บเดียวครับต้นหนึ่งครับ พลังแคทนะครับผม เหลืองอลามสวยมากครับ บันท้ายยังเงาวับนะครับผม ยังไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ชมกันยาวๆนะครับ ต้นหนึ่งอยู่ประมาณสองนาทีนะครับผม สองนาทีกว่าๆนะครับ เพราะต้นมันน้อยครับประมาณ สองเมตรนะครับ สองเมตร กว่าๆนะครับสองเมตรห้าสิบประมาณนี้ครับ แมคโครตัวใหญ่ขนาดนี้ก็สกิดนะครับผม แค่สกิดนิดเดียวครับ นี่ดูครับดูการสกิดนะครับ นี่ ไม่ต้องใช้แรงนะครับระดับเจ้าแคทอยู่แล้วครับผม ดึงมาเลยครับ ลองจับเวลาดูนะครับผม แต่ว่าฝานได้สวยมากครับฝานได้ ละเอียดครับผม ไม่ชิ้นใหญ่ครับ ฝานชิ้นเล็กได้ละเอียดมากครับ คนขับก็ฝีมือนะครับผม ความชำนาญนะครับ สำหรับต้นใหญ่ๆที่ว่า ที่ว่า ต้นใหญ่ๆสูงๆ ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เมตรประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เมตรเนี่ยครับก็ อยู่ที่ประมาณสิบต้นต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าต้นเล็กขนาดนี้ก็ได้อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ต้นนั่นแหละครับผม ขั้นต่ำ ต้องคนขับฝีมือจริงๆนะครับจึงยังได้สิบต้นนะครับต้นสำหรับต้นใหญ่ ผมพลังเจ้าแคทนะครับผม ยังไม่มีควันนะครับรถใหม่ครับผม เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ นาทีกว่าเองครับผม เร็วมากครับ หนึ่งนาทีเศษๆนะครับก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็ ต้นใหญ่ก็ห้าหกหกนาทีประมาณนั้นครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับผม